มันเริ่มต้นด้วยเสียงกระซิบภายในกำแพงเรือนจำการเข้าห้องน้ำที่ดูไม่ปกติผู้คุมที่ยืนอยู่นานเกินไประหว่างการตรวจตราตามปกติและทางเดินเงียบสงบมีบางอย่างเคลื่อนไหวบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นั่นสิ่งของที่ถูกห่อและซ่อนไว้ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด จากภายนอกทุกอย่างดูเหมือนเป็นการทำงานธรรมดา แต่เบื้องหลังประตูเหล่านั้นเครือข่ายแห่งการหลอกลวงกำลังแน่นหนาขึ้นนี่คือเรื่องราวของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่กลายเป็นผู้ลักลอบค้ายาเสพติดภายในคุกและการทรยศของพวกเขาทำให้ระบบภายในพังทลาย ชีวิตสองหน้าของผู้คุมเรือนจำพิมพ์ใจ สุขสวัสดิ์ พิมพ์ใจสุขสวัสดิ์วัย ยี่สิบแปด ปีไม่ใช่ผู้คุมที่โดดเด่นเธอเป็นพนักงานชั่วคราวที่ถูกจ้างผ่านบริษัทโกมี่บริษัทเอกชนที่จัดการเรื่องการควบคุมตัวและขนส่งนักโทษที่เรือนจำเชมพีเฟรดแบงค์ในเมืองซันฟอร์ด สำหรับเพื่อนร่วมงานเธอมาและไปโดยไม่มีอะไรในแอชเซอร์ ซิสเต็มพิมพ์ใจดูเหมือนคนเงียบๆแต่ภายใต้ท่าทางสงบนั้นเธอกำลังเผชิญปัญหาหนี้สินที่พอกพูนอดีตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงในครอบครัวและการพึ่งพายาเสพติดที่มากขึ้นเรื่อยๆนี่คือรอยร้าวที่เครือข่ายอาชญากรค้นหาในที่สุดเธอถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่ากลายเป็นคนส่งของหรือตัวเชื่อมในขบวนการค้ายาโทรศัพท์กัญชาและเคตามีนเข้าสู่แดนนักโทษ หน้าที่การงานของเธอทำให้เธอมีโอกาสที่คนอื่นใฝ่ฝันถึงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตเห็นเธอระวังตัวมากขึ้นมักจะถือกระติกน้ำร้อนติดตัวไว้ใต้เครื่องแบบตัวเลือกที่แปลกสำหรับคนที่ต้องเดินตลอดเวลาต่อมากล้องวงจรปิดเผยความจริงกระติกน้ำร้อนไม่ได้มีไว้เพื่อความสบายแต่เพื่อปกปิดก้อนของห่อที่แน่นหนาติดกับท้องของเธอ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนความลับของเธอถูกเปิดโปงเธอว่าเข้าห้องน้ำที่แผนกต้อนรับและอยู่นานเกินไปเมื่อเธอออกไปเจ้าหน้าที่ตรวจถังขยะพบห่อพลาสติกสองห่อยาเม็ดหลากสีและก้อนยางกัญชาบรรจุอย่างระมัดระวังเพื่อส่งต่อ นั่นคือการค้นพบที่เปลี่ยนการทำงานในทันที เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่าห่อเหล่านั้นมีไว้เพื่อส่งต่อให้กับนักโทษที่ได้รับความไว้วางใจซึ่งขอเข้าห้องน้ำเพียงไม่กี่นาทีต่อมาการส่งต่อที่เงียบเชียบที่ไม่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้คือนี่เป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง หลักฐานที่รออยู่นอกกำแพงเหล่านั้นทำให้แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ช่ำชองต้องตกใจ พยาบาลที่ผันตัวเป็นผู้ลักลอบค้ายาในแมนเชสเตอร์ เรื่องต่อไปพาเราไปที่แมนเชสเตอร์สมศรีคชาชัยวัย สามสิบเอ็ด ปีอดีตพยาบาลด้านการฟื้นฟูยาเสพติดและแอลกอฮอล์ข้ามเส้นที่ทำละอาชีพของเธอ สมศรีมีชีวิตภายนอกที่ดูธรรมดาอาศัยอยู่ในย่านคิวมานักมาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานและสร้างอาชีพด้านการดูแลงานของเธอในเรือนจำเอช เอ็ม พีแมนเชสเตอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อ Strange Ways ควรจะเป็นก้าวสำคัญในอาชีพที่มอบความมั่นคงและสร้างความเปลี่ยนแปลงเธอควรจะช่วยนักโทษเลิกยาและฟื้นฟู แต่เมื่อไหร่ก็ตามเธอกลับถูกดึงเข้าสู่โลกที่เธอควรต่อสู้ ศูนย์กลางของเรื่องนี้คือคิมอาเมดนักโทษวัย ยี่สิบเก้า ปีที่มีประวัติการและควบคุมความสัมพันธ์ที่เริ่มจากบทสนทนากลายเป็นสิ่งที่ล้ำเส้นระหว่างหน้าที่และความเกี่ยวข้องส่วนตัว อาเมดเห็นช่องโหว่ของเธอและใช้ประโยชน์จากมันไม่นานสมศรีไม่ได้แค่ไปเยี่ยมนักโทษเพื่อให้คำแนะนำทางการแพทย์เธอกลายเป็นผู้ลักลอบนำเมสเตรส ซิสเต็มสมศรีถูกจับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมยาเสพติดและโคเคนที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเธอสคริปต์นี้ยังคงดำเนินต่อไปในโครงสร้างและน้ำเสียงเดียวกัน โดยเล่าถึงการค้นพบโทรศัพท์และ ยู เอส บี stick ในห้องขังของอเมดและการสอบสวนที่เข้มข้นขึ้นจนนำไปสู่การจับกุมของเธอในที่สุด การจับกุมและหลักฐานของอาชญากรรมในสหราชอาณาจักร การสอบสวนสมศรีทวีความเข้มข้นหลังจากคิมอเมดถูกจับได้ว่ามีโทรศัพท์และ ยู เอส บี stick ในห้องขังในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักฐานค่อยๆสะสม ไอ เอส Stream System สร้างขึ้นมาใหม่ในภาษาไทย โดยใช้ชื่อตัวละครที่เหมาะสมกับบริบทไทย ชีวิตสองหน้าของผู้คุมเรือนจำพิมพ์ใจ สุขสวัสดิ์ พิมพ์ใจสุขสวัสดิ์คิดว่าการส่งของในห้องน้ำแผนกต้อนรับผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตแต่ตำรวจกำลังจับตาดูเธออยู่แล้วในเย็นวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจในลิตเติ้ลโฮตันได้กลิ่นกัญชาลอยมาจากรถที่จอดอยู่การค้นรถเผยให้เห็นโทรศัพท์ไอโฟน ซิมการ์ดสามสิบเก้าอันที่ชาร์จโทรศัพท์แซงโค dongle Wi-Fi และมีดล็อกมีดถูกพบทุกที่ยาเสพติดเช่นกัญชาเคตามีนซามาดอนและเทสโทสเตอโรนเหลวถูกห่อและติดป้ายอย่างระมัดระวังเพื่อส่งต่อภายในเรือนจำ นี่ไม่ใช่ความประมาทแต่เป็นปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดี พยาบาลค้ายาในสกอตแลนด์ เรื่องสุดท้ายพาเราไปที่เมืองปีเตอร์เฮดในสกอตแลนด์กับธัญญาดักวัย ยี่สิบแปด ปีพยาบาลสุขภาพจิตที่ชีวิตและอาชีพพังทลายในกระเดียว ธัญญาทำงานที่เรือนจำชมพีแกรมพีเรือนจำมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมผู้กระทำความผิดที่ร้ายแรงที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่แทนที่จะปกป้องความสมบูรณ์ของกำแพงเธอกลับพยายามลักลอบค้ายา วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธัญญามาถึงที่ทำงานพร้อมยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าและร่างกายของเธอการค้นพบของสุนัขดมกลิ่นทำให้เกิดการค้นตัวและเจ้าหน้าที่พบกัญชาในรองเท้าของเธอ การสอบสวนเผยให้เห็นว่าเธอได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์สำหรับงานนี้ซึ่งเธออ้างว่าต้องการเงินอย่างยิ่งยวดแผนของเธอพังทลายเมื่อสุนัขดมกลิ่นชี้ตัวเธอ นี่คือเรื่องราวของความเปราะบางและการทรยศที่นำไปสู่การพังทลายของระบบเรือนจำจากภายใน การสารภาพและโทษของเจ้าหน้าที่เรือนจำในสหราชอาณาจักร เรื่องราวของธัญญาไม่ได้เกี่ยวกับการลักลอบค้ายา ซิสเต็มเสียงเพลงและน้ำเสียงเหมือนเดิมตัวละครเปลี่ยนเป็นชื่อไทย ชีวิตสองหน้าของพิมพ์ใจ สุขสวัสดิ์ พิมพ์ใจสุขสวัสดิ์วัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้เป็นผู้คุมที่สะดุดตาเธอทำงานให้กับบริษัทเอกชนและถูกจ้างให้จัดการเรื่องการควบคุมตัวและการขนส่งนักโทษที่เรือนจำเอช เอ็ม พี Forest Bank ในเมืองซันฟอร์ด จากภายนอกทุกอย่างดูเหมือนเป็นการทำงานธรรมดาแต่เบื้องหลังเธอกำลังต่อสู้กับหนี้สินชีวิตในอดีตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงในครอบครัวและการพึ่งพายาเสพติดที่เพิ่มมากขึ้น รอยร้าวเหล่านี้คือสิ่งที่เครเครือข่ายอาชญากรค้นหาและในที่สุดเธอก็ถูกดึงเข้าสู่ขบวนการที่ใหญ่กว่าเธอกลายเป็นคนส่งของหรือตัวเชื่อมในขบวนการค้ายาโทรศัพท์กัญชาและเคตามีนเข้าสู่แดนนักโทษ หน้าที่ของเธอทำให้เธอมีโอกาสที่คนอื่นใฝ่ฝันถึงและในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตเห็นความระมัดระวังของเธอเธอมักจะถือกระติกน้ำร้อนติดตัวไว้ใต้เครื่องแบบซึ่งเป็นตัวเลือกที่แปลกสำหรับคนที่ต้องยืนหรือเดินตลอดเวลา ต่อมากล้องวงจรปิดเผยให้เห็นความจริงกระติกน้ำร้อนไม่ได้มีไว้เพื่อความสบายแต่เพื่อปกปิดก้อนของห่อที่แน่นหนาติดกับท้องของเธอ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนความลับของเธอถูกเปิดโปงเธอแวะเข้าห้องน้ำที่แผนกต้อนรับและอยู่นานเกินไปเมื่อเธอออกไปเจ้าหน้าที่ตรวจถังขยะพบห่อพลาสติกสองห่อยาเม็ดหลากสีและก้อนยางกัญชาบรรจุอย่างระมัดระวังเพื่อส่งต่อ มันคือการค้นพบที่เปลี่ยนการทำงานในทันที เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่าห่อเหล่านั้นมีไว้เพื่อส่งต่อให้กับนักโทษที่ได้รับความไว้วางใจซึ่งขอเข้าห้องน้ำแค่ไม่กี่นาทีต่อมา การส่งต่อที่เงียบเชียบไม่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้คือนี่เป็นเพียงส่วนยอดของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า หลักฐานที่รออยู่นอกกำแพงเหล่านั้นทำให้แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ช่ำชองต้องตกใจ พยาบาลที่ผันตัวเป็นผู้ลักลอบค้ายาในแมนเชสเตอร์ สมศรีคชาชัยวัย สามสิบเอ็ด ปีอดีตพยาบาลด้านการฟื้นฟูยาเสพติดและแอลกอฮอล์ข้ามเส้นที่ทำลายอาชีพของเธอ สมศรีมีชีวิตภายนอกที่ดูธรรมดาอาศัยอยู่ในย่านคิวมานักมาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานและสร้างอาชีพด้านการดูแลงานของเธอในเรือนจำ เอช เอ็ม พี แมนเชสเตอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อ Strange Ways ควรจะเป็นก้าวสำคัญในอาชีพที่มอบความมั่นคงและสร้างความเปลี่ยนแปลง เธอควรจะช่วยนักโทษเลิกยาและฟื้นฟูแต่เมื่อไหร่ก็ตามเธอกลับถูกดึงเข้าสู่โลกที่เธอควรต่อสู้ ที่ศูนย์กลางของเรื่องนี้คือคิมอาเมดนักโทษวัย ยี่สิบเก้า ปีที่มีประวัติการและควบคุม ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากบทสนทนากลายเป็นสิ่งที่ล้ำเส้นระหว่างหน้าที่และความเกี่ยวข้องส่วนตัว อาเมดเห็นช่องโหว่ของเธอและใช้ประโยชน์จากมันไม่นานสมศรีไม่ได้แค่ไปเยี่ยมนักโทษเพื่อให้คำแนะนำทางการแพทย์เธอกลายเป็นผู้ลักลอบค้ายา สัญญาณเตือนภัยครั้งแรกปรากฏในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่ออาเมดถูกจับในห้องขังพร้อมโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นสิ่งของต้องห้ามที่มีความเสี่ยงสูง พร้อมกับโทรศัพท์พบ ยู เอส บี Stick หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ System ต่อจากนี้สคริปต์จะดำเนินต่อไปในภาษาไทย โดยใช้ชื่อตัวละครที่เหมาะสมและน้ำเสียงที่สอดคล้องกัน หลักฐานของอาชญากรรมที่จัดตั้งขึ้นในสหราชอาณาจักร การสอบสวนสมศรีทวีความเข้มข้นหลังจากคิมอาเมดถูกจับพร้อมโทรศัพท์และ ยู เอส บี stick ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักฐานต่อต้านสมศรีไม่ได้มาในคราวเดียวมันค่อยๆ สะสม สิ่งที่เริ่มจากความสงสัยเงียบๆกลายเป็นปฏิบัติการเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบการเคลื่อนไหวของสมศรีมั่นใจว่าเธอคือตัวเชื่อมที่ทำให้ของต้องห้ามไหลเข้าสู่ Strange Ways สิ่งที่พวกเขาเห็นยืนยันความกลัวของพวกเขาพฤติกรรมของเธอไม่ใช่ของพยาบาลที่ทำหน้าที่ตามปกติ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกอย่างถึงจุดแตกหักศูนย์ System สคริปต์นี้ยาวเกินกว่าที่จะแปลทั้งหมดในครั้งเดียวต่อไปนี้คือส่วนที่เหลือของสคริปต์ที่แปลเป็นภาษาไทย เมื่อถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมศรีถูกจับที่เรือนจำเชมพีแมนเชสเตอร์และถูกค้นตัวสิ่งที่พบทำให้ทุกคนตกตะลึง ในชุดชั้นในของเธอเจ้าหน้าที่พบกัญชาเคตามีนโคเคนและยาสูบห่อหุ้มอย่างระมัดระวังเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ ถุงกันกลิ่นที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักส่วนตัวของเธอมีกัญชาสเตียรอยด์และยาสูบ นี่ไม่ใช่การลักลอบครั้งเดียวการค้นพบในสำนักงานของเธอยืนยันว่านี่เป็นปฏิบัติการที่ต่อเนื่อง จากนั้นการค้นพบที่ผูกทุกอย่างเข้าด้วยกันก็มาถึงเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่อเมดได้รับการปล่อยตัวตามใบอนุญาตเจ้าหน้าที่ไปถึงที่อยู่ของเขาในเมืองเบอร์และพบเขานั่งอยู่ในที่นั่งคนขับของรถพอร์ตเมเคิลที่จดทะเบียนในชื่อของสมศรี เมื่อตำรวจเคลื่อนตัวเข้าไปเขาพยายามหลบหนีแต่การจับกุมรวดเร็วการค้นรถและความเชื่อมโยงเล่าเรื่องของตัวมันเองการตรวจสอบโทรศัพท์ของสมศรีอย่างละเอียดเผยให้เห็นการติดต่อมากกว่า สามพัน ครั้งกับอาเมด นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ชั่วคราวแต่เป็นการจัดวางที่สร้างขึ้นจากความไว้วางใจความลับและเจตนาทางอาญา น้ำหนักของหลักฐานไม่มีที่ให้สงสัยสมศรีเป็นส่วนสำคัญของเครือข่ายลักลอบค้ายา การจับกุมของหญิงสาวในเรื่องจริงของอาชญากรรม กลับไปที่เมืองซันฟอร์ดกับกรณีของพิมพ์ใจซึ่งการค้นพบยาเสพติดเพิ่งเริ่มเปิดเผยขนาดของการทรยศของเธอ พิมพ์ใจคิดว่าการทิ้งของในห้องน้ำที่แผนกต้อนรับเชมพีฟอเรสต์แบงค์ไม่มีใครสังเกตเห็น เธอออกจากตามปกติในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ในเย็นวันนั้นตำรวจกำลังจับตาดูเธออยู่แล้ว สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวตามปกติตอนนี้ดูเหมือนการกระทำของคนที่มีอะไรซ่อนอยู่ เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจในลิตเติ้ลโฮตันได้กลิ่นกัญชาลอยมาจากรถที่จอดอยู่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ หลังจากการค้นพบยาเสพติดในวันนั้นเป็นไปได้ว่าพิมพ์ใจถูกจับตามการจับตามองและการเคลื่อนไหวของเธอดึงดูดความสนใจมากกว่าที่เธอรู้ตัว แต่สิ่งที่รายงานยืนยันคือรถมีแสงไฟสว่างผู้หญิงคนหนึ่งในที่นั่งคนขับและเพื่อนสนิทของเธอสมศักดิ์วิมลพันธ์วัยสามสิบปีอยู่ข้างๆเธอ สำหรับคนที่ผ่านไปมาพวกเขาอาจดูเหมือนเพื่อนสองคนที่กำลังใช้เวลาสงบสงบ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าใกล้ความสงบนั้นพังทลาย การค้นรถเริ่มจากภายในและเกือบจะในทันทีขนาดของปฏิบัติการของพวกเขาก็ถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่ดึงโทรศัพท์ ไอโฟน ออกมาซิมการ์ด สามสิบเก้า อันที่ชาร์จโทรศัพท์แซงโค dongle Wi-Fi และมีดล็อก ยาเสพติดถูกซ่อนไว้ทุกหนแห่งยางกัญชาเคตามีนซามาดอนและเทสโทสเตอโรนเหลวถูกห่อและติดป้ายอย่างระมัดระวังพร้อมที่จะเคลื่อนผ่านระบบเรือนจำนี่ไม่ใช่ความประมาทแต่เป็นปฏิบัติการที่วางแผนไว้อย่างดี จากนั้นการค้นพบที่เปลี่ยนทุกอย่างก็มาถึง ในท้ายรถของพิมพ์ใจมีปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตรพร้อมกระสุนจริงหนึ่งนัด มันไม่ใช่แค่ยาเสพติดอีกต่อไปการมีอาวุธปืนในเครือข่ายยาเสพติดหมายถึงความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของสมการ การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าอาวุธนั้นมี ดี เอ็น เอ ของสมศักดิ์ผนึกความเชื่อมโยงของเขากับอาวุธ การจับกุมนำไปสู่การค้นบ้านของทั้งสองทันที ที่บ้านครอบครัวของพิมพ์ใจเจ้าหน้าที่พบเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์ซ่อนอยู่ในห้องนอนของเธอพร้อมอุปกรณ์ยาเสพติด หลักฐานของการทิ้งของหลายครั้ง ที่ทรัพย์สินของสมศักดิ์ภาพชัดเจนขึ้นปลอกปืนพกโทรศัพท์สำรองและอุปกรณ์การค้าอื่นๆพวกเขาไม่ใช่พวกลักลอบค้ายาเล็กๆน้อยๆพวกเขากำลังดำเนินการส่งของที่ออกแบบมาเพื่อรักษาเงินและอำนาจในเรือนจำมูลค่าตามท้องถนนของของที่ยึดได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบสี่ ปอนด์ แต่ในเศรษฐกิจของเรือนจำที่ความขาดแคลนทำให้ราคาพุ่งสูงสินค้าเหล่านั้นอาจมีมูลค่าเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ สำหรับนักโทษสินค้าเหล่านี้คือสกุลเงินสำหรับพิมพ์ใจและสมศักดิ์มันคือแหล่งเงินและอำนาจที่รวดเร็ว แต่ในคืนเดียวเครือข่ายทั้งหมดของพวกเขาพังทลายทุกโทรศัพท์ทุกห่อทุกอาวุธถูกเปิดเผยต่อสายตานักสืบ พยาบาลค้ายาในสกอตแลนด์ เรื่องสุดท้ายของเราพาเราไปที่เมืองปีเตอร์เฮดในสกอตแลนด์กับธัญญาดักวัย ยี่สิบแปด ปีพยาบาลสุขภาพจิตที่ชีวิตและอาชีพของเธอพังทลายในกระเดียว ธัญญาทำงานที่เรือนจำชัมพีแกรมพีเรือนจำมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมผู้กระทำความผิดที่ร้ายแรงที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่แทนที่จะปกป้องความสมบูรณ์ของกำแพงเธอกลับพยายามลักลอบค้ายา วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธัญญามาถึงที่ทำงานพร้อมยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าและร่างกายของเธอ การค้นพบของสุนัขดมกลิ่นทำให้เกิดการค้นตัวและเจ้าหน้าที่พบกัญชาในรองเท้าของเธอ ภายใต้การสอบสวนเธอยอมรับว่าเธอกำลังซ่อนยาเสพติดเพิ่มเติมภายในร่างกายและเจ้าหน้าที่พบโคเคน การสอบสวนของตำรวจเผยให้เห็นว่าการจัดการนี้เกี่ยวข้องกับนักโทษและผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่นอกเรือนจำแต่ไม่มีใครถูกระบุชื่อในรายงานศาล ธัญญาบอกกับนักสืบว่าเธอถูกดึงเข้าสู่แผนการนี้และรับเงินสินบน การจับกุมและการค้นพบในภายหลังเผยให้เห็นรูปแบบที่เงียบสงบซึ่งจะมีการพูดคุยในอีกไม่กี่นาที การสารภาพและโทษของพยาบาลในสหราชอาณาจักร เรื่องราวของธัญญาไม่ได้เกี่ยวกับการลักลอบค้ายาแต่เป็นภาพของคนที่อยู่ในวิกฤต บันทึกของศาลเผยให้เห็นว่าเธอต่อสู้กับภาวะซับซ้อนทางจิตใจความคิดฆ่าตัวตายและการวินิจฉัยว่าเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติ ทนายความของเธอโต้แย้งว่าเธอมีปัญหาทางจิตใจทำให้เธอเปราะบางไม่สามารถรับมือกับความกดดันในงานที่เชมพีแกรมเพียและในที่สุดก็ยอมรับการติดสินบน ในศาลนายอำเภอคริสตินแมคโครนปฏิเสธข้อโต้แย้งนี้โดยเรียกมันว่าเป็นการทรยศโดยเจตนาและคำนวณ นายอำเภอกล่าวว่าเมื่อคุณวางตัวในตำแหน่งที่รู้ว่าคุณกำลังทำผิดกฎทุกข้อ การลักลอบค้ายานั้นมีโครงสร้างและเจตนาที่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นความอ่อนแอชั่วขณะ มันเป็นปฏิบัติการที่อาจก่อให้เกิดความโกลาหลในเรือนจำสนับสนุนการติดยาและการต่อสู้เพื่ออำนาจในหมู่นักโทษ การลงโทษของธัญญาสะท้อนถึงความร้ายแรงของความผิดและความไว้ไว้เค System สคริปต์นี้ยาวเกินกว่าที่จะแปลทั้งหมดในครั้งเดียวต่อไปนี้คือส่วนที่เหลือของสคริปต์ที่แปลเป็นภาษาไทย สาเหตุและวิธีแก้ปัญหาของสารคดีอาชญากรรมที่แท้จริงในสหราชอาณาจักร กรณีของพิมพ์ใจสมศรีและธัญญาชี้ให้เห็นถึงรูปแบบที่น่าตกใจเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ขอ เหตุผลมักจะซับซ้อนความกดดันทางการเงินเป็นตัวขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งการเสนอเงินอย่างรวดเร็วจากนักโทษหรือกลุ่มอาชญากรที่จัดตั้งขึ้น การบงการและการข่มขู่มีบทบาทสำคัญการสร้างความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมิตรภาพหรือความรักกลายเป็นการควบคุมและการแสวงหาผลประโยชน์ สำหรับบางคนสิ่งนี้นำไปสู่การแบล็กเมย์ในขณะที่คนอื่นๆทำให้เกิดความรู้สึกไว้วางใจหรือความภักดีที่ผิดๆซึ่งอาชญากรใช้ประโยชน์ ปัจจัยที่มองขอการข้ามเส้นจากเจ้าหน้าที่สู่อาชญากรนั้นซับซ้อน การแก้ปัญหาต้องการการเปลี่ยนแปลงของระบบการคัดกรองพนักงานอย่างละเอียดการสนับสนุนสุขภาพจิตการตรวจสอบความเชื่อ พี จี เอ System ซับซ้อนเกินไปฉันจะแปลสคริปต์นี้ต่อเป็นภาษาไทยให้เหมาะสมและคงโครงสร้างและน้ำเสียงไว้ การพิจารณาคดีและการลงโทษในสารคดีอาชญากรรมที่แท้จริงในสหราชอาณาจักร การพิจารณาคดีของสมศรีที่ศาลมงกุฎฎีกาแมนเชสเตอร์เปิดเผยความลึกซึ้งของการมีส่วนร่วมของเธอ เธอยอมรับความผิดเกี่ยวกับการกระทำในที่สาธารณะรวมถึงการส่งยาเสพติดประเภท A B และ C เข้าสู่เรือนจำเชมพีแมนเชสเตอร์ เธอยังยอมรับการฉ้อโกงโดยการแสดงความเท็จและการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ พร้อมกับการครอบครองสิ่งของต้องห้ามเช่นโทรศัพท์ซิมการ์ดและ ยู เอส บี stick การพิจารณาคดีของเธอเริ่มเข้มข้นขึ้นหลังจากการจับกุมของคิมอาเมดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักฐานเริ่มปรากฏชัดเจนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำหนักของหลักฐานไม่มีที่ให้สงสัยสมศรีเป็นพยานสำคัญของเครือข่ายลักลอบค้ายา การจับกุมของหญิงสาวในเรื่องจริงของอาชญากรรม ตอนนี้กลับไปที่เมืองซันฟอร์ดกับกรณีของพิมพ์ใจซึ่งการค้นพบยาเสพติดเพิ่งเริ่มต้น พิมพ์ใจคิดว่าการทิ้งของในห้องน้ำที่แผนกต้อนรับเชมพีฟอเรสต์แบงค์ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่ในเย็นวันนั้นตำรวจกำลังจับตาดูเธออยู่แล้ว สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวตามปกติตอนนี้ดูเหมือนการกระทำของคนที่มีอะไรซ่อนอยู่ เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจในลิตเติ้ลโฮตันได้กลิ่นกัญชาลอยมาจากรถที่จอดอยู่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ หลังจากการค้นพบยาเสพติดในวันนั้นเป็นไปได้ว่าพิมพ์ใจถูกจับตามการจับตามองแล้วการเคลื่อนไหวของเธอดึงดูดความสนใจมากกว่าที่เธอรู้ตัว